สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน หรือคำที่คนแต่งใหม่ พระองค์ไม่ได้ประกันเฉพาะคำของตถาคต เพราะเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะ คำที่สัตว์เมื่อ ใคร่ครวญแล้วสามารถรู้ตามได้ พวกตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปนะ <coughs> ดังนั้นการที่จะ สร้างเหตุให้เราระลึกขึ้นได้เองนั้น มันก็ต้องย้อนกลับมาว่า เราจะต้องจำได้ นะ การที่จะจำได้ก็คือต้องฟังบ่อย นะ พระองค์บอกว่าการฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมาก ต่อการทรงจำการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรมการจะใคร่ครวญธรรมถ้าจำอะไรไม่ได้เลยจะเอาอะไรไปใคร่ครวญ ถ้าโยมจำสุดคูณไม่ได้สัก แม่หนึ่งเนี่ย